มาถึงแล้วนะครับสำหรับ Samsung Galaxy S ยี่สิบสี่ Series นะครับปีนี้เขาเปิดตัวเร็วกว่าปกติ เริ่มตั้งแต่เดือนมกราคมเลยนะครับ เปิดตัววันที่ สิบแปด และสำหรับประเทศไทยนะครับก็มีข่าวดีหลาย ๆ คนน่าจะ pre-booking กันไปแล้ว ก็จะได้เครื่องล็อตแรกวันที่ ยี่สิบหก มกราคมนะครับ ด้านหลังของโอเนี่ยคือทั้งหมดเลยนะครับ ตั้งแต่ เอส ยี่สิบสี่ เอส ยี่สิบสี่ Plus นะครับแล้วก็ เอส ยี่สิบสี่ Ultra นะครับเป็นเครื่องจริง คือเห็นวันนี้ครั้งแรกเหมือนกันแล้วก็ตื่นเต้นมาก ๆ นะครับให้มาดูตรงตรงตัว Ultra ก่อนละกันเพราะว่ามันเป็นรุ่นที่สวยมาก ๆ คุณผู้ชม คือดีไซน์ของเขานะอ่าอย่างที่รู้กันว่าข่าวลือก่อนหน้านี้นะครับ ชื่อสีของเขาขึ้นด้วยว่าไทเทเนียม นั่นหมายความว่าตรงเฟรมของเครื่องเนี่ยใช้ไทเทเนียมแล้วนะครับ แล้วก็สีสันก็จะมาด้วยกัน สี่ สีนะครับโอ๊ตหยิบให้ดูเลยละกัน จะได้เห็นกันไปเลยว่าแต่ละสีเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะครับนี่ และนี่นะครับก็คือหน้าตาของทั้ง สี่ สีคุณผู้ชมสวยไหม ก็จะเป็นสีไทเทเนียมธรรมชาตินั่นแหละนะครับ แล้วก็เป็น gray นะครับ เป็น black เป็น yellow แล้วก็ violet นะครับสี่สี คือตัวเครื่องเนี่ยถ้าถามว่าต่างจากตัว เอส ยี่สิบสาม ไหมนะครับ คือมีความแตกต่างนิดนึงตรงที่ว่าขอบเนี่ยจะมีความเหลี่ยมมากยิ่งขึ้น แต่อื่นๆเนี่ยที่สัมผัสได้ก็น่าจะเป็นเรื่องน้ำหนักนะครับ ส่วนเลนส์กล้องเนี่ยนูนกว่าเดิมเล็กน้อยโอ๊ตลองเทียบดูแล้วนะครับ แต่ยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะครับ เพราะอย่าลืมว่ายังมีอีก สอง รุ่นนะครับ ก็คือ Samsung Galaxy S ยี่สิบสี่ Plus แล้วก็ เอส ยี่สิบสี่ ธรรมดานะครับ จริงๆ มาด้วยกัน สี่ สีเหมือนกันเลย แต่ว่ามีชื่อเรียกที่แตกต่างกันนะครับ ชื่อตัวธรรมดาเนี่ยก็จะมีแบบความเมลิสมาหลาเพิ่มขึ้นอีกนิดหนึ่งนะครับ ดีไซน์เนี่ยถ้าดูแล้วก็ยังคงเป็น One Design นะ คล้ายๆกับตัว เอส ยี่สิบสาม Series ก่อนหน้านี้ที่เป็นตัวกลางกับตัวเล็กนะครับ ดีไซน์เหมือนกันเลยนะฮะ แล้วก็กล้องตำแหน่งอะไรเหมือนกันทุกอย่างนะครับ แต่ขอบเนี่ยก็มีความแตกต่างเหมือนกัน อันนี้ก็จะมีความเหลี่ยมมากกว่า ซึ่ง จับถนัดมือดีเหมือนกันนะ อ่ะ หลายๆ คนน่าจะอยากรู้แล้วว่าสเปคการมาครั้งนี้เนี่ยมันต่างไหม มันมีอะไรเปลี่ยนไปบ้างนะครับ ต้องบอกแบบนี้ว่าตัว Samsung Galaxy S ยี่สิบสี่ Series เนี่ยรุ่น Ultra นะครับจะมากับชิป Snapdragon แปด Gen สาม แต่ว่าตัว Plus กับตัวน้องเล็กเนี่ยจะมากับ Exynos สองสี่ศูนย์ศูนย์ นะครับ ขณะที่สเปคเริ่มต้นนะครับ ตัวเล็กสุดแล้วกันนะครับ แรม แปด ความจุ สองร้อยห้าสิบหก กิกะไบต์นะครับ นี้เป็นรุ่นเริ่มต้น ขณะที่ตัวกลางนะครับก็จะมากับ แรม สิบสอง นะครับ ความจุ สองร้อยห้าสิบหก กิกะไบต์ และตัว Ultra นะครับก็จะมีตั้งแต่ สองห้าหก ห้าหนึ่งสอง แล้วก็ความจุสูงสุด หนึ่ง เทราไบต์ แรม สิบสอง กิกเท่ากันนะครับ ขนาดหน้าจอนะก็ไล่ไปตั้งแต่ หกจุดสอง หกจุดเจ็ด และ หกจุดแปด แต่ที่มีความพิเศษก็คือตัว Plus นะครับหน้าจอเนี่ยจะมีความละเอียดเท่ากับตัว Ultra แล้วนะครับ ก็คือตัว คิว เอช ดี นะครับ ตอนนี้ก็ความสว่างทั้ง สาม รุ่นเท่ากันเลย peak สุดๆที่ สองพันหกร้อย nit ขณะที่แบตเตอรี่นะครับ ถ้าเกิดไล่ความจุไปนะก็ สี่พัน มิลลิแอมนะครับ สี่พันเก้าร้อย มิลลิแอมและ ห้าพัน มิลลิแอมตามลำดับเลยนะครับ เดี๋ยวต่อไปเราไปดูความพิเศษกันว่า Samsung Galaxy S ยี่สิบสี่ Series นะครับเขามากับ AI อัจฉริยะ Samsung Galaxy AI คุณผู้ชมครับ อันนี้คือ Chat Assist นะครับ เป็นหนึ่งในฟีเจอร์ เอ ไอ ที่ทาง Samsung ใส่เข้ามาครับ ความที่มันสะดวกมาก ๆ คืออะไรรู้ไหม เราสามารถคุยและทำลายกำแพงภาษาได้ ถึงแม้ว่าเราจะพิมพ์นะครับ ไม่ได้เป๊ะมาก แต่ว่า เอ ไอ เนี่ยจะช่วยประมวลผลได้ และภาษาที่รองรับก็มีจำนวนเยอะมาก ๆ เลยทีเดียว อย่างนี้นะครับ โอ๊ตเนี่ยเข้าไปใน Instagram Messenger นะครับ แล้วก็มีการทักทายเพื่อนไปแล้วในปลายทางนะ ที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยคือโอ๊ตใช้ Translate แปลแล้วนะครับ แต่โอ๊ตทำให้ดูว่ามันทำยังไง คือมันง่ายมากๆอ่ะสมมติถามว่าวันนี้เป็นยังไงบ้างไปแล้วเนอะเราก็จะตอบเขาว่าวันนี้ ฉันวันนี้ฉัน มีความสุขมากอ่ะสมมตินะแล้วจากนั้นเนี่ยให้กดไปที่รูป translate นะครับ เห็นปะมันก็จะ translate เลย และตรงนี้ยังจะเพิ่มได้อีกด้วยว่า สมมติว่าเราอยากได้ภาษาที่ casual นะครับ หรือว่าดูเป็นทางการเราก็เลือก writing style มันก็จะมีประโยคแนะนำขึ้นมา มันดูให้เราทำให้เราเนี่ยดูมีมืออาชีพมากขึ้น สมมติเราคุยกับคนที่เราทำงานด้วย หรือคุยกับเพื่อนเนี่ยเราสามารถเลือกได้เห็นปะมีอีโมจิ มีอะไรใส่ให้ด้วยนะครับอ่ะสมมติอันนี้เป็นไม่ทางการมากแล้วกันอ่ะกด copy ไป insert นี่แล้วกด send ได้เลย ส่วนภาษาที่รองรับนะครับ ก็ให้มาค่อนข้างเยอะอย่างที่บอกไป อันนี้ภาษาอังกฤษนะฮะ แล้วก็มีญี่ปุ่น จีนนะครับ ฝรั่งเศส เยอรมัน เกาหลี Spanish นะครับ แล้วก็ไทย ถ้ากด add เข้าไปก็มีให้เลือกอีกเยอะเลย โหลดได้นะครับ เป็นภาษาที่ค่อนข้างสากลแหละ เมื่อกี้นะครับเป็น Chat Assist นะ ก็คือเป็นการพิมพ์นะครับ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยจะเป็นการ call นะครับ คือการโทรนั่นเองสำหรับการโทรเนี่ยจะไม่ได้รองรับแอป Third Party นะครับ จะรองรับการโทรแบบปกติเท่านั้น ในตู้นี้นะครับก็คือเพื่อนต่างชาติของเรานะครับ คุณเซฮุนนั่นเองเป็นชาวเกาหลี แต่เดี๋ยวโอจะลองโทรหาเขาดูว่าการคุยเนี่ยจะคุยรู้เรื่องไหมอ่ะอันนี้ก็ลุ้นเหมือนกันเป็นฟีเจอร์ที่โอ๊ตเนี่ยรอคอยที่จะลองมากๆเลยสำหรับฟีเจอร์นี้นะครับอ่ะเดี๋ยวจะโทรหาคุณเซฮุนนะครับที่อยู่ข้างในนะเราจะไม่ได้ยินเสียงกันเลยนะครับ
여보세요?
สวัสดีครับ
네, 안녕하세요.
วันนี้ไปไหนกันดี
ค่ะ สวัสดีค่ะ สยามดีไหม
โอเคนะ เป็นความคิดที่ดี
시암에서 뭐 할까요?
ที่สยามเราจะทำยังไงดี
ฉันอยากกินปิ้งย่าง คุณผู้ชมครับเห็นไหมครับว่ามันง่ายมากๆนะครับถึงแม้ว่าเราจะพูดกันคนละภาษา แต่ก็สามารถสนทนากันได้แบบราบรื่นนะครับการแปลของเขาเนี่ยเราจะต้องพูดไปก่อนแล้วเขาจะประมวลผลเล็กน้อยนะครับไม่ได้นานมากหลังจากนั้นเนี่ยก็จะขึ้นประโยคมาเลย แล้วฝั่งตรงข้ามก็จะได้ยินเสียงเป็นภาษาที่เราเลือกด้วยนะครับและประโยครูปประโยคเมื่อกี้เนี่ยมีทั้งแบบสั้นนะแบบยาวเป็นคำก็สามารถแปลได้นะครับแล้วก็คุยกันรู้เรื่องจริง ๆ อันนี้มีประโยชน์มากๆสำหรับฟีเจอร์นี้ นอกจากพิมพ์แชทแล้วนะครับ หรือว่าโทรคุยกันแล้วเนี่ย Face to Face เจอหน้ากันแบบนี้ก็แปลภาษาได้นะครับสำหรับฟีเจอร์นี้นะครับ ชื่อ Interpreter ครับ หน้าตาก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ก็แบ่งครึ่งหน้าจอบนล่างนะครับ แล้วก็เลือกภาษาได้ด้วย และถ้าเกิดเราต้องการคุยกันแบบนี้เนี่ยนี่กดสลับก็จะขึ้นแบบหันหน้าเข้าหากันนะแล้วก็สามารถคุยได้เลยเดี๋ยวจะลองคุยนะครับ อันนี้ไม่เคยเจอกันมาก่อนเลยนะครับ เดี๋ยวจะลองทักหาเขาดู เธอชื่ออะไรนะ
¿Y cómo se llamaba?
Me llamo Melissa. ¿Y tú?
ข้าชื่อเมลิซ่า
ป้าเดี๋ยวไปกินกาแฟกัน
Me alegro de conocerte también. Voy a tomar café.
Vamos, me encantaría.
มาเลย ฉันจะรักมัน
นี่คุณผู้ชมง่ายมากแค่นี้เราก็พาเพื่อนต่างชาติไปกินกาแฟได้แล้วครับป่ะ นอกจากการแปลภาษานะครับ การถ่ายภาพเนี่ยก็จะมี เอ ไอ เข้ามาช่วยด้วยนะครับสำหรับฟีเจอร์การถ่ายภาพเนี่ยก็คือ Pro Visual AI Engine ช่วยการถ่ายภาพเนี่ยปรับแต่งไม่ว่าจะเป็นการเติมส่วนที่ขาดหายไปนะครับ หรือว่าจะ drag จะย้ายวัตถุเนี่ยก็สามารถทำได้นะครับ อันนี้คือเป็นฟีเจอร์ที่เสริมเข้ามาเดี๋ยวโอ๊ตเนี่ยจะลองถ่ายน้องนางแบบนะครับ แล้วก็ลองย้ายไปย้ายมาดูว่ามันจะเป็นยังไงจะเนียนหรือเปล่านะปะมา นอกจากการ drag ภาพนะครับแล้วก็เติมเต็มส่วนที่เรา drag ที่ขาดหายไปเนี่ยให้สมบูรณ์แล้วนะครับ การแต่งภาพขอบขอบภาพเองก็สามารถทำได้เช่นเดียวกัน เอ ไอ ยุคหลังๆเนี่ยแอปพลิเคชัน Third Party เนี่ยก็จะต้องจ่ายเงินนะครับเสียเงินเพิ่มเพื่อใช้งานแต่ว่า Samsung Galaxy S ยี่สิบสี่ Ultra เนี่ยก็สามารถทำได้เลยนะครับ อย่างโอ๊ตเนี่ยถ่ายน้องมาครึ่งตัวนะครับโอ๊ตก็สามารถเติมส่วนที่ขาดหายไปได้ เติมกางเกงเติมกระโปรงได้ด้วยนะครับมหัศจรรย์มาก ซึ่งทำออกมาได้เนียนด้วยนะอ่ะก็เลิศอยู่ การมาของ Samsung Galaxy S ยี่สิบสี่ Series ครั้งนี้นะครับ ถึงแม้ว่าดีไซน์อาจจะไม่ได้เปลี่ยนไปแบบมากมายนัก แต่การเปลี่ยนวัสดุเนี่ยทำให้รู้สึกว่า feeling การจับถือดีขึ้น balance ดีขึ้นนะครับ แล้วก็ด้านหลังเนี่ยก็จะมีน้ำจิ้มนะ มีอีก สาม สีพิเศษที่เราสามารถซื้อได้ผ่านช่องทางออนไลน์ด้วยนะครับ แล้วก็สรุปเลยแล้วกันวันนี้อาจจะพาไปดูในเรื่องของ เอ ไอ เป็นหลัก เพราะว่าเขาชูจุดเด่นเรื่องนี้ขึ้นมาแล้ว ก็ทำออกมาได้ดีด้วยนะครับ ช่วงนี้เนี่ยก็จะมีการเก็บเกี่ยวด้วยนะ เอ ไอ ของเขาไม่ได้หยุดแค่เท่านี้นะครับ การใช้งานของเราก็จะมีผลเหมือนกัน ให้เขาเนี่ยเก็บข้อมูลไปเรื่อยๆ แล้วก็ประมวลผลออกมาได้ดีมากยิ่งขึ้น อันนี้เป็นเพียงแค่จุดเริ่มต้นเท่านั้น อนาคตก็จะปรับปรุงไปเรื่อยๆนะครับอ่ะสำหรับวันนี้ถ้าเกิดคุณผู้ชมเนี่ยมีข้อสงสัยหรืออยากจะถามตรงไหนเนี่ยสามารถคอมเมนต์ถามกันเข้ามาได้ เพราะว่าหลังจากนี้เราต้องมีการทำรีวิวอย่างแน่นอน อยากรู้ลึกซอกมุมไหนเนี่ยก็คอมเมนต์กันไว้ได้นะครับ คลิปนี้ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ กดติดตามมาไว้ด้วยอ่ะวันนี้เรียกน้ำย่อยเพียงเท่านี้ก่อน ขอตัวลาไปแล้ว สวัสดีครับ